ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย
สอนสอน
ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร
แม่มีของมาให้ด้วย
ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวังให้หวาย
อ้าว ยากันยุง
ยากันยุง ก็ยากันยุง
ยากันยุง
ตลกแล้ว
หนูไม่ตลก หนูเห็นพี่นั่งตบยุงทั้งวัน จากสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกระทรวงสาธารณสุข
มีคนที่ป่วยด้วยไข้เลือดออกสูงถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน มาเลเรียอีก สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน
ลูกอาจจะเป็นโรคเท้าช้าง ไข้สมองอักเสบ
ไข้ซิก้า
ไข้ปวดข้อยุงลาย
แล้วพี่รู้ไหม ตอนนี้คายาลิเขาแจกยากันยุงชนิดควันน้อย ครอบครัวละสามสิบขวด สามหมื่นครอบครัว แถมส่งฟรี
นี่อย่างนี่
แจกยากันยุงชนิดควันน้อย
เขาแจกยากันยุงสามหมื่นครอบครัวเลยทีเดียวนะ
แถมส่งฟรีด้วย
ครับ
แล้วถ้าลูกของแม่โดนยุงกัด เป็นไข้เลือดออก ลูกก็จะไม่ได้เล่นเกมอีก แล้ว แล้วลูกก็จะไม่ได้เจอแม่อีกนะ
ครับ
ถ้าพี่ป่วย ร้านลาบจะไปมีความหมายอะไร
ร้านเนี่ย มันปิดแล้วก็เปิดใหม่ได้นะ แต่ลูกน้องดีๆอย่างลือ จะหาได้จากที่ไหนอะ มันอาจจะดูเล็กน้อยนะ แต่มันสำคัญมากนะ
เฮียเป็นห่วงผม เฮีย
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้น
เป็นห่วงกันคือกำลังใจที่ดีที่สุด คายาริ
かやり。